ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ Toyota Vios เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota Vios นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น TR วัน ไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ลายยางนะคะ เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งเลยนะคะ ตัวนี้ลายสวยมากๆนะคะ แก้มยางมีกาดให้แบบนี้นะคะ ช่วยทำให้แม็กลูกค้าหลบจากฟุตบาทได้ดีเลยค่ะ แล้วก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ค่ะสำหรับ Toyota Vios ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Toyo Tire รุ่น TR วัน นะคะ ไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นสองลายในหนึ่งเดียวนะคะสำหรับลายนี้นะคะ ลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota Vios มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ